แค่ทุกคนใช้วิธีนี้นะคะ ก็เลิกท่องศัพท์เกาหลีไปเลยค่ะ ใครที่กำลังวุ่นวายกับการท่องศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะ ไม่รู้ว่าต้องเริ่มท่องจากตรงไหน เริ่มท่องจากศัพท์หมวดไหนดี เริ่มท่องจากคำไหนต้องท่องกี่คำนะคะ ตอนนี้นะคะ เข็มกำลังอัปเกรดหนังสือคำศัพท์ใหม่ ทั้งคำศัพท์ระดับต้นแล้วก็คำศัพท์ระดับกลางนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ แล้วก็ใช้ในการสอบก็ได้ รวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า 3,800 คำ รอบเนี้ยพิเศษมากเลย เพราะว่าในหนังสือเนี่ยนอกจากนักเรียนจะไม่ต้องหาคำศัพท์เอง เข็มมีคำศัพท์มาให้ เข็มมีชนิดของคำมาให้ เข็มมีคำแปลมาให้ และรอบนี้อัปเกรดสุดพิเศษนะคะ เข็มมีตัวอย่างประโยคการใช้งานแต่ละประโยคมาให้โดยที่นักเรียนไม่ต้องไปหาเอง เวลาที่นักเรียนจำศัพท์อย่างเดียวแล้วจำแค่ความหมายเนี่ยนักเรียนจะลืมคำศัพท์ได้ง่ายมากนะคะ ดังนั้นตัวอย่างประโยคเนี่ยจะช่วยเข้ามาทำให้นักเรียนเข้าใจวิธีการใช้งานคำศัพท์เข้าใจความหมายของคำศัพท์มากขึ้น และที่สำคัญนักเรียนจะได้เรียนรู้คำศัพท์แวดล้อมเพิ่มเติมด้วยนะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะคำศัพท์อัปเกรดในรอบนี้เนี่ยใครที่อ่านเองแล้วงงกลัวออกเสียงไม่ถูกไม่แน่ใจว่าแปลถูกไหมไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเข็มมีคลิปประกอบการเรียนให้ทั้ง2เล่ม บอกเลยว่าคลิปเนี่ยละเอียดมากออกเสียงคำศัพท์ให้ฟังทีละคำแล้วก็เล่าให้ฟังได้ว่าตัวอย่างประโยคแต่ละตัวอย่างหมายความว่ายังไงใช้ยังไงนะคะ ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องไปค้นหาเองเข็มเอามาเสิร์ฟให้หมดแล้วค่ะ เล่มนี้นะคะ ถูกแอบจัดทำแบบลับๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ใครที่รอน้องเล่มนี้อยู่เนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งกดนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่เสร็จกำลังเร่งทำแล้วก็เร่งตรวจสอบให้เต็มที่นะคะ แต่ใกล้เสร็จมากๆแล้ว ถ้านักเรียนคนไหนมีปัญหาเรื่องคำศัพท์อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้สักที บางคนไม่มีเวลามาเปิดหนังสืออ่านแค่เปิดคลิปเสียงฟังเนี่ยรู้ตัวอีกทีคลังคำศัพท์ของเราก็ขยายมากขึ้นแล้วค่ะ ใครกำลังติดตามน้องคนนี้อยู่อย่าลืมเซฟคลิปนี้ไว้นะคะ น้องมาเมื่อไหร่เข็มจะประกาศพร้อมกันนะคะ ว่าพร้อมให้กดได้เมื่อไหร่โอเคไหมติดตามน้องคำศัพท์เกาหลีอัปเกรดทั้งสองเล่มแล้วเจอกันนะคะ